สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูทอดตีนไก่ แล้วก็ทอดลูกชิ้นชุบแป้ง ตีนไก่ถุงละครึ่งโล ถุงละสี่สิบบาท เอามาสามถุง ได้ลูกชิ้นมา อันนี้ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ นี่ก็ ลูกชิ้นปลาแดง ไส้กรอกแดง โครงไก่สี่สิบบาทกิโลหนึ่ง น้ำมันพืช หนึ่งขวด อันนี้สิบห้าบาทกะหล่ำปี อันนี้แตงถุงละสิบบาทได้มาสองถุง เอาไว้กินกับลูกชิ้น ถั่วลิสงต้ม ยี่สิบห้าบาท ตับไก่ กึ่นไก่ รวมกัน สี่สิบห้าบาท แล้วก็เต้าหู้สองอัน แล้วก็เลือดเอาไว้ต้มจืดพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอดูพี่ดาวเขาจะทำให้กิน พี่ดาวทำลูกชิ้นนี่อร่อยมาก เป็นเด็กชอบที่ชอบกินมาก ตีนไก่ชุบแป้งทอดกับลูกชิ้นชุบแป้งทอด แต่ที่บ้านไม่มี พี่สาวหนูทำอร่อย เดี๋ยวคอยดูว่าแกทำยังไงน้ำจิ้ม ขโมยสูตรของแกไปทำกินที่เยอรมัน
ลงจาก
อันนี้ตำน้ำจิ้มพริกสดกับพริกแห้งผสมกัน
ใส่เป็นน้ำจิ้ม
แล้วก็รากผักชีไม่ให้ตำให้
แล้วก็อันนี้มาน้ำมะขามเปียก
นี้น้ำมะขามเปียก พริกแห้งกับพริกสดแล้วก็รากผักชีตำให้เข้ากันละเอียด อันนี้น้ำมะขามเปียกแช่น้ำไว้
ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะคะ
ใส่กระเทียมดองแล้วก็ใส่แป้งมัน
แป้งมันแล้วก็น้ำตาลทราย กระเทียมดองใส่ลงไปค่ะ ถ้านั้นเราก็มะน้ำมะขามเปียก
อืม
ลงไป
ละลายน้ำไว้ก่อน
เออแช่น้ำมะขามเปียกแล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกลงไป ก็ประมาณว่าให้มันเปรี้ยวถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะนะคะ พริกที่ตำ
พริกไม่ต้องละเอียด
ไม่ต้องละเอียดเพราะกว่าเผ็ดค่ะ โคเลให้เข้ากัน จะได้ไปข้างไฟถ้าไปไปใส่ไฟแล้วถ้า น้ำอะไร มันเหนียวเกินก็เพิ่มน้ำก่อนตอนที่มันจะเหนียวไปเป็นก้อนจับก้อนนะคะ
บอกว่าเอาส่วนผสมใส่ทุกอย่างให้หมดแล้วก็ค่อยคนให้แป้งมันมันละลายแล้วค่อยตั้ง
ห้ามก้อนสูรสบ่มี
เอาแป้งมันเอาทุกอย่างส่วนผสมลงไปแล้วก็
คน
คนให้แป้งมันละลายถ้าบ่ละลายน่ะ
เข้ากัน ไปตั้งไฟเดี๋ยวไฟจะไหม้หม้อ
เออ นั่นน่ะต้องคนอย่างนี้แล้วก็ค่อยชิมรสก่อน ถ้าขาดอะไรก็เติมลงไป บ่
โอเคตั้งไฟได้แล้ว
ให้คนไปเรื่อยๆถ้าเราบ่คนเรื่อยๆแป้งอีติดตูดแล้วเรา
ตอนนี้มาผสมแป้งจะทอดดีละ
จะมาผสมแป้งทอด เอาแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไป
ใช่แป้งข้าวเจ้าใส่ลงไป แล้วแป้งโกกิเออ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำเปล่า ใส่รสดีนิดหน่อยเพิ่มความ
อืม
เค็มไปในตัว
อืม
นิดหน่อยแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมว่าอย่าให้เค็มมากเกินไปเวลาเราใส่ไก่ไปเราก็จะมีน้ำจิ้มที่รสเด็ดแล้วเออ
น้ำจิ้มอีกรอบเก็บลืม แดงเราเอาซอสมะเขือเทศก็ได้เออสีผสมอาหารก็ได้แต่นี้เราใช้ซอสผัดหมี่
เออ
เขาก็จะแดงชมพูน่ากิน
โอเค สีจะสวย เป้ง
อืม นัวแล้วล่ะ น้ำมันพืชใส่ลงไปแล้ว จิ้มเสร็จแล้ว
สำหรับทุกชิ้นอะไรอยากจะทอดทุกชิ้นก้อนให้พ่อ
เดี๋ยว
ควรทานไปเด้อ
ตีนไก่ล้างตัดเล็บทำความสะอาดตีนไก่ของเราอันนี้ใส่สีชมพูลงไปเอาบะเมนสีส้ม นี่โอ้โหสีกำลังสวย
แป้งค่ะ
แล้วมีลูกชิ้นแบบชุบแป้งกับไม่ชุบแป้ง ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจัดไปให้พ่อก่อน เอาที่คีบมาก่อน เออเอาแป้งน่ะใส่ลงไปให้หมด
เดี๋ยว
เป็นยังไง
ทอดเองทำเองแซ่บอีแฮะ
เอออัน
ชอบเลยขึ้นรถคนเดียวได้กว่าละ
อันนี้
เออ มาพี่ไปเมื่อไหร่แฮะแฮะเอา
อันนี้กล้วย
มาเดินมา
นี่กล้วยส่วนพี่เคยเอามาให้โอ้ย อันบักใหญ่หัว โอ้โหสองคนนะกะกวีนะกะเขียนะ
นับเอาเอง
เอาวางไว้นี่นะเขียนี่เออเอาไว้นี่นะโอเคนี่กล้วยอะปะดาวพี่ว่าเอานอนลงดีกว่ามันอีล้มวีนี่เด็กข้าวโพดเลย เอานอนลง
เอาหนังตั้งไว้เนี่ยมึงใครมาตีมันก็ล้มหมด
ดิโอเค เอออันนี้ข้าวโพดเราก็เอามาให้ไงอืมข้าวโพดหวานเขาเอามาฟาด พี่เคยเอามา
เนี่ยเป็นฝักๆที่
อืมเป็นฝักแกะเบิ่งดูเอาเอามันล้มแล้วป้าเอาลง มันอีเละ เอาลงนี่ เอานอนลง มันสิเละ
ตาหัก
โอ้ย
กดพ่อมึงเมาหลาย
กินอะไรจับกับ
ซิมด้วยลูกชิ้นนะแซ่บบ่เนี่ยสูตรโบราณ
ว่าน้ำจิ้มจับอยู่